เอาเลยครับ
กาลครั้งหนึ่ง ณ ป่าอันกว้างใหญ่ หมาป่าตัวหนึ่งกำลังดื่มน้ำอยู่ที่ต้นน้ำของลำธาร ในขณะเดียวกันลูกแกะตัวน้อยก็เดินเล่นอย่างเพลิดเพลินและ
เพลิดเพลิน
เพลิดเพลินและก้มลงดื่มน้ำในลำธาร หมาป่าเหลือบเห็นก็โมโหตะโกนเสียงดังว่า เจ้าลูกแกะเจ้าถือดียังไง ทำน้ำขุ่นข้าดื่มน้ำไม่ได้เลย ลูกแกะตกใจพร้อมตอบว่า ข้าไม่สามารถทำน้ำของท่านขุ่นได้หรอก เพราะข้าดื่มน้ำปลายสายที่ไหลมาจากทางท่าน เมื่อหมาป่าได้ยินดังนั้นก็ยิ่งโมโหตะโกนตอบว่า น้ำอาจจะไหลย้อนมาทำให้ขุ่นก็เป็นได้ ไม่มีทางน้ำไม่มีทางไหลย้อนกลับลูกแกะตอบทันที เมื่อปีที่แล้วเจ้าแอบนินทาข้า
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
นิทา
ไม่ใช่นิดนออีนอ นิน
นินทาข้าลับหลังทำให้ข้าเสียชื่อเสียงเจ้าต้องถูกทำโทษ
อ่า
หมาป่าหาเรื่องลูกแกะต่อ ลูกแกะตอบด้วยความไม่เข้าใจ เมื่อปีที่แล้วข้าจะ
อ่า สะกดเลยลูก
นิน
นออีนอ
นิน
นิน อ่า
นินทาท่านได้อย่างไร ข้าเพิ่งเกิดปีนี้เอง เจ้าหมาป่ารู้สึกโมโหที่ที่เจ้าลูกแกะสามารถตอบกลับมันได้มันจึงวิ่งเข้าไปหาหมาที่จะทำร้ายเจ้าลูกแกะน้อย อย่ามาเถียงข้านะ ข้านะ เจ้าเด็กเมื่อเมื่อวานซืน ลูกแกะหลบด้วยความว่องไว ทำให้หมาป่าพลัดตกน้ำ
พลัดพลัด
พลัดตกน้ำและลูกแกะก็วิ่งหนีกลับไปหาครอบครัวทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนพาลมักจะหาเรื่องให้ตัวเองถูกและผู้อื่นผิดได้โดยไม่มีเหตุผล